นอกจาก Surface Pro 9 ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ 6 เดือนหลังจากใช้มาแล้ว ในช่วงระยะเวลา 6 เดือนดังกล่าวเนี่ย นอกจาก Pro 9 ผมยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่ผมใช้งานควบคู่ไปด้วยด้านหน้าผมตรงนี้ครับ Surface Go 3 เราก็มารีวิวหลังจากที่เปิดตัวมาสักพักระยะเวลาหนึ่งแล้ว ต้องบอกว่า Surface Pro 9 เนี่ย จริงๆ น้ำหนักเนี่ย 1.1 กิโลกรัมก็ถือว่า ก็เบาแล้วนะครับ แต่ก็ได้เรื่องของประสิทธิภาพที่ครบถ้วนด้วยอย่างตัว i5 RAM 828หรือจะเป็นตัว i7 RAM 32 1 TB ก็ทำให้เราสามารถใช้งานเป็น Workstation นอกสถานที่ตัดต่อวิดีโอได้ แต่บางครั้งเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ใช้ในเรื่องของการตัดต่อต่างๆ เน้นแค่การ present งานนอกสถานที่ แล้วก็การใช้งาน Conference Call ประชุมต่างๆ ผมจึงเลือกสลับมาใช้ตัวนี้ไปด้วยครับ Surface Go 3 น้องเล็กสเปคไม่ธรรมดาเหมือนกัน บางเบาพกพาสะดวกต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเดินตัวปลิวไปเลยไม่ต้องพกอะไรเยอะแยะเลยครับ มีเครื่องนี้เครื่องเดียวก็สามารถที่จะส่งอีเมล ประชุม Conference Call ผ่าน Microsoft Teams แก้ไขงานง่ายๆ หรือจะเป็นการท่องเว็บอ่านเอกสารต่างๆ ครบจบในเครื่องเดียว แล้วก็กระซิบบอกด้วยว่าแบตเตอรี่ของ Surface Go 3 อึดมากๆเลย แล้วก็รองรับอย่าลืมครับ Fast Charge ด้วยเหมือนกัน แบตหมดระหว่างทางใช้งานหนักทั้งวัน รองรับชาร์จเร็ว 1 ชั่วโมงได้กลับมา 80%ด้วย เดี๋ยวเรามาคุยกันสำหรับ Surface Go 3 เครื่องนี้ พูดถึงเรื่องของ sizing กันก่อนนิดนึง น้ำหนักเนี่ย 544 กรัมเท่านั้นเฉพาะตัวเครื่องตรงนี้ เบามากๆถือมือเดียวเนี่ยถนัดมากๆเลยหรือบางครั้งเนี่ยถ้าถือแบบนี้ผมชอบกาง kickstand ออกมา แล้วก็ถือแบบนี้ก็จะทำให้เราจับกระชับขึ้นด้วยเวลาต้องอ่านสคริปต์ต่างๆ ก็เป็น tip and trick ง่ายๆ น้ำหนัก 544 กรัมครับ โดยที่วัสดุตรงนี้จะเห็นว่าถ้าผมวางควบคู่กับตัว Surface Pro 9 ตรงนี้จะเห็นเลยว่าวัสดุจะมีความแตกต่างกัน Pro 9 จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยครับ ส่วน Go 3 ตัวนี้จะเป็นแมกนีเซียมอลลอย สังเกตเลยว่ามันจะไม่ค่อยสะท้อนแสงและเงา ตรงนี้มันจะมีความเป็นแบบ matte matte จะมีความเป็นด้านๆครับ ความที่วัสดุแตกต่างกัน ข้อดีของการใช้งานแมกนีเซียมอลลอยคือเราจะได้ความเบามากกว่า แต่มันจะไม่สะท้อนแสงมาจะดูไม่พรีเมียมเทียบเท่ากับตัว Pro 9 ที่อย่างเช่นวัสดุ ที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยแล้วก็สีอย่างตัว Sapphire ตรงนี้เป็นต้น แต่ก็ต้องบอกว่าจับกระชับด้วยแล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษามากเพราะว่าไม่เป็นรอยนิ้วมือเท่าไหร่ด้วยสำหรับวัสดุแมกนีเซียมอลลอยตรงนี้ น้ำหนัก 544 กรัมตรงนี้นะครับสำหรับ Surface Go 3 หน้าจอเนี่ย Pro 9 Pro 8 ต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ 10 13 นิ้วครับ ส่วนตัวเนี้ยย่อส่วนลงมาจากรุ่นพี่เหลืออยู่ 10.5 นิ้ว แต่ต้องบอกเลยว่า sizing เนี่ยกระทัดรัดกำลังดีมากอย่างที่บอกว่าถือมือเดียวเบามากๆเลยเหมือนกับถอดแบบออกมาจากรุ่นพี่เลย 10.5 นิ้วตรงนี้ และที่สำคัญคือเรื่องของการใช้งานต่างๆ Kickstand เนี่ย เหมือนกับรุ่นพี่ทุกประการสามารถที่จะวางระนาบกด องศาลงไปในการใช้งานร่วมกับตัว Surface Slim Pen หรือ Surface Pen ได้ ไม่มีความแตกต่างจากรุ่นพี่เลย และที่สำคัญคือหน้าจอที่เล็กลง 10.5 นิ้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรื่องของ resolution ความคมหน้าจอเทียบเท่ากับรุ่นพี่อย่าง Pro 8 หรือ Pro 9 อยู่ที่ 267 ppi เพราะฉะนั้นหน้าจอต้องบอกว่า คมกริบเหมือนกันในการอ่านเอกสารหรือการซูมดูรูปภาพต่างๆ ไฟล์ไม่แตกแน่นอนเพราะว่าหน้าจอคมมากๆ 267 ppi ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอ Pixel Sense ที่รับการ Touch หน้าจอบวกกับคุณสมบัติของ Windows 11 ในการใช้ gesture ต่างๆ บนหน้าจอ Touch ตรงนี้ก็ทำได้เป็นอย่างดีเลย ย้ำอีกครั้งนึงว่า Surface ทุกรุ่น คือคอมพิวเตอร์ที่ Microsoft Design แล้วก็ออกแบบได้เป็นอย่างดีมาพร้อมกับตัว Windows 11 ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานตรงนี้เนี่ยแน่นอนขาดไม่ได้เลยเรื่องของน้ำหนักที่ผมพูดไปในตอนแรก เวลาเราใช้งานจริงเนี่ยตัวเครื่องอย่างเดียว 544 กรัม ถ้าเรารวมกับอุปกรณ์เสริมอย่างตัว Surface Pro Signature Thai Cover ตรงนี้นะครับ จากตัวเครื่อง 544 กรัม บวกกับตัว Thai Cover ตรงนี้อีก 245 กรัม รวมเป็น 789 กรัมเท่านั้น 789 กรัม ผมวางถือเทียบกับตัว Surface Pro 9 สี Sapphire ตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวลองยกดูแล้วลองดูเทียบน้ำหนัก แล้วก็ sizing ต่างๆ จะเห็นเลยว่า Pro 9 เนี่ยบางครั้งเนี่ย หนักเหมือนกันนะครับ เวลาเราถือนานๆ ก็จะมีความเมื่อยมือถือมือเดียวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวก พอเราสลับมาที่ Go 3 จะรู้สึกเลยว่า มันสบายจริงๆในการพกพาถือเครื่องเดียว อย่างเช่นผมสามารถใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวทำงานทั้งวันตั้งแต่เช้ามีการประชุมที่หนึ่งมี present งานอีกที่หนึ่งนั่งทำงานต่อร้านกาแฟที่หนึ่งแล้วก็มี conference call อีกที่หนึ่งทั้งวันเนี่ย ถือแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวเราก็สะดวกมากในการใช้งานพกตัวอะแดปเตอร์อันนึงแล้วก็สายชาร์จ USB-C ก็ได้กับอะแดปเตอร์เล็กๆ ก็ทำให้เราสามารถใช้งาน Surface Go 3 โดยที่เราสามารถเน้นความคล่องตัวในการพกพาไปทุกที่ทุกเวลาด้วย แล้วก็ใช้งานได้แบบ full function PC หรือคอมพิวเตอร์บน Surface Go 3 ได้เต็มประสิทธิภาพได้เป็นอย่างดีเลยครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเรามาเทียบเรื่องของขนาดต่างๆ จะเห็นเลยว่า 10.5 นิ้วกับ 13 นิ้วเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะ และถ้าเราดูความบาง มันบาง ใกล้เคียงกันมากๆเลย Go 3 อาจจะหนากว่านิดหน่อยด้วยซ้ำไปถ้าเราดูจากมุมนี้นะครับ แต่จะเห็นเลยว่ามันบางเหมือนกัน แล้วก็น้ำหนักเนี่ย 789 กรัม ไม่ถึง 1 กิโลกรัม ก็ถือว่าเบามากๆ เราไม่สามารถที่จะหาคอมพิวเตอร์ที่มันเบาบางพกพาสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้เท่า Go 3 อีกแล้วนะวันนี้ วัสดุแมกนีเซียมอลลอยพรีเมียมเหมือนกันครับ แข็งแรงทนทานน้ำหนักเบาด้วย เรื่องของพอร์ตกันนิดนึง ถ้าเรามาดูภาพรวมเนี่ย ภายใต้ Kickstand ตรงนี้เนี่ย Surface Go 3 มีช่อง Micro SD card ด้วย เท่ากับว่าถ้าผมมีไฟล์อยู่ในสมาร์ทโฟนที่รองรับ Micro SD card หรือว่าเรามีการถ่ายรูปจากตัวกล้อง mirrorless เป็นต้น ก็สามารถถอดตัว Micro SD card โดยไม่ต้องใช้ตัว card reader เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ โอนถ่ายข้อมูลจาก card reader ตัวนี้เข้าที่ Surface Go 3 ได้เลย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยรุ่นที่ผมใช้งานเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมชอบมาก ๆ เลยคือฟีเจอร์ที่มันรองรับ LTE Advanced หรือว่าใส่ซิมได้เท่ากับว่าผมสามารถที่จะใส่ตัว Nano SIM แล้วก็ทำให้มันออนไลน์ตลอดเวลา โดยไม่ต้องพึ่ง Personal Hotspot จากสมาร์ทโฟนหรือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi นอกสถานที่ก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็ใช้งานตัวเครื่องเนี่ยออนไลน์ตลอดเวลาอย่างเช่น อยู่ตามสนามบินก่อนที่เครื่องจะ boarding มีประชุมด่วนแทนที่จะต้องมาเสียเวลาหา Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าแชร์ Personal Hotspot ผมก็สามารถที่จะตั้งเครื่อง แล้วก็ Conference Call ผ่าน Microsoft Teams ได้ทันทีเลย และอย่างที่บอกครับว่าเรื่องของพอร์ตเนี่ย นอกเหนือจาก micro SD card ช่อง SIM card ตรงนี้แล้วสำหรับ Surface Go 3 พอตัวเครื่องมันบางมากๆเนี่ย พอร์ตตรงนี้ก็จะเหลือแค่ USB-C 1 พอร์ตย้ำอีกครั้งว่า USB-C ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ Thunderbolt 4 เหมือน Pro 9 หรือ Pro 8 นะครับ ก็จะเป็น USB-C แบบ Standard ตรงนี้ก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์เสริมที่เป็น USB-C adapter ในการแปลงออก HDMI VGA เวลาต่อโปรเจคเตอร์หรือว่าเป็นทีวีดิจิตอลก็ได้ หรือจะเป็นการ โอนถ่ายข้อมูลต่างๆ USB 3 เป็นต้น ก็สามารถซื้ออะแดปเตอร์ที่รองรับก็ได้เช่นกัน แล้วก็พอร์ตตัวนี้ครับ Surface Connect รองรับการชาร์จเร็วด้วย แต่ที่ชอบเลยคือตรงนี้ บางครั้งเนี่ยถ้าบางทีต้องไป present งานตามโรงแรมต่างๆ เขาอาจจะต้องมีสายเสียงแยกที่เป็นแจ็ค 3.5 ผมก็สามารถเสียบโดยตรงได้กับตัวนี้เลย แต่ถ้าผมพก Pro 9 ไปเนี่ยจะสังเกตเลยว่า Pro 9 จะไม่มีแจ็ค 3.5 ทุกอย่างเป็น wireless ผ่าน Bluetooth เป็นแบบ wireless หมดเลยตรงนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าผมต้องไป present งานตามนอกสถานที่ที่ต้องมีการใช้เสียงด้วย ผมจะพกไม่ Pro 8 ก็ Go 3 ไป แต่พอพก Go 3 เนี่ยมันจะสะดวกคล่องตัวมากๆเลย ใช้อะแดปเตอร์ 1 ตัว พก Go 3 1 เครื่องอะแดปเตอร์แปลงออกเป็น VGA หรือ HDMI 1 เส้น แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เสียบได้เลย แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็ต้องหาตัว USB แล้วก็แจ็ค 3.5 แยกอีกอันหนึ่งก็จะไม่สะดวกในการใช้งาน เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีอย่างหนึ่งของการมีแจ็ค 3.5 สำหรับ Surface Go 3 และก็ Pro 8 ครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็เป็นกล้องเว็บแคมขนาด 5 ล้านรองรับถ่ายวิดีโอที่แบบ 1080p ด้วย อย่างเช่นเวลาทำไลฟ์ต่างๆ หรือว่ามีการ conference call แล้วต้องการ switch ไปที่กล้องหลังตรงนี้ คุณภาพกล้องเองก็ได้คุณภาพที่เป็นแบบ high resolution ด้วย 1080p อย่างที่บอกว่าพอมาเชื่อมต่อกับ ซิมการ์ดแล้วเนี่ยออนไลน์ตลอดเวลาแบบ cellular แล้วเนี่ยเวลาที่เรา conference call ต่างๆ กล้องเว็บแคมของ Surface Go 3 เองก็เหมือนรุ่นพี่เลยอย่าง Surface Pro 8 หรือ Pro 9 ครับ ได้ resolution แบบ 1080p ด้วย และที่สำคัญคือเรื่องของ ไมโครโฟนคู่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องต่อไมโครโฟนแยกเลย อย่างเช่นเราจะใส่เป็นแจ็ค 3.5 ตรงนี้ใส่หูฟังตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ไมโครโฟนไม่ต้องใช้ไมโครโฟนแยกให้เสียเวลาครับ เราก็สามารถใช้ไมโครโฟนแบบสตูดิโอคู่ของ Surface Go 3 ในการ Conference Call ทำงานแบบ Hybrid Work นอกสถานที่ออนไลน์ตลอดเวลา จะเป็นการเช็คข้อมูลด่วน ตอบไลน์ตอบอีเมล หรือจะเป็นการสตรีมมิ่งระหว่างที่ทำงานเสร็จแล้ว ระหว่างรอรถมารับ หรือว่ารอขึ้นเครื่องเนี่ยก็สามารถเปิด Netflix ดูซีรีส์ที่คุณชื่นชอบต่อเนื่องได้ทันที โดยที่ไม่ต้องมาคอยพึ่ง Hotspot หรือ Wi-Fi นอกสถานที่นี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยของ Surface Go 3 รุ่นที่รองรับ LTE Advanced โดยที่ตรงนี้เนี่ยสเปคนิดนึง Surface Go 3 รุ่นที่ผมใช้งานอยู่ควบคู่กับ Pro 9 เนี่ยจะเป็นIntel Core i3 นะครับ เป็น Intel Core i3 RAM 828 แล้วก็รองรับ LTE ใส่ซิมด้วยตรงนี้เป็น Nano SIM สะดวกมากๆเลย ถามว่าสเปค Intel Core i3 ตัวนี้เนี่ยเน้นการใช้งานแบบไหน ต้องบอกว่าเน้นการใช้งานทั่วๆไปเลย อย่างเช่น Present ผ่านตัว PowerPoint เป็นต้น มีการตอบงานใน Line ดาวน์โหลดโปรแกรม Line ผ่าน Microsoft Store ก็ได้ หรือจะเป็นการใช้งานตอบอีเมลใน Microsoft 365 Outlook ต่างๆ ลงเป็น Outlook แบบ Full Function ตัวเต็มตรงนี้สบายมาก เพราะว่านี่คือ Windows 11 PC ที่มันเบาเพื่อความสะดวก แล้วก็การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆทำได้เหมือนรุ่นพี่ทุกประการลงโปรแกรมติดตั้งทุกอย่างได้ ยกเว้นบางครั้งเนี่ยถ้าต้องการตัดงานด่วนๆ ผมจะใช้ไม่ Pro 8 กับ Pro 9 แล้ว เพราะว่าตัวนั้นจะมีกราฟิกการ์ดที่เป็น Intel Iris Xe หรือใช้เป็นตัว Laptop Studio ในการตัดงานแบบ 4K แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยแน่นอนไม่ไหวแน่นอนครับ ตัดเบาๆ อาจจะใช้Clipchamp อาจจะได้แต่ไม่แนะนำแต่ถ้ามองถึงตัวนี้เนี่ย Core i3 เน้นการทำงานแบบ multitasking ได้เป็นอย่างดีเลย เปิดหลาย ๆ โปรแกรมเอาอยู่สบายมาก และข้อดีอย่างหนึ่งคือตัวนี้ไม่มีพัดลมเงียบกริบ ต้องบอกเงียบกริบแล้วก็ไม่ร้อนด้วย กับอีกรุ่นหนึ่งครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาลงมาด้วยสำหรับ Surface Go 3 รุ่นที่เป็น Intel Pentium Gold ตรงนี้ ข้อดีของ Intel Pentium Gold คือการที่มันประหยัดพลังงานไปอย่างมาก แต่อาจจะไม่เน้นการทำงานที่เป็นแบบ multitasking การเปิดหลากหลายโปรแกรมอาจจะช้าลงนิดหน่อย ตรงเนี้ยต้องบอกว่าเหมาะกับผู้ใช้งานที่เน้นการใช้งานทีละโปรแกรมยกตัวอย่างเช่น เป็นนักศึกษานักเรียนที่มีการใช้งานอย่างเช่น พิมพ์งานใน Microsoft Word แล้วเปิดตัว Microsoft Edge Streaming YouTube ไปด้วยแบบนี้เป็นต้นก็ได้เหมือนกัน เน้นการใช้งานทีละโปรแกรมหรือ 2 โปรแกรมเบาๆได้สบาย แต่ถ้าตัวนี้อย่างเช่น ผมต้อง Record หน้าจอไปด้วยประชุมผ่าน Microsoft Teams ไปด้วย แนะนำเป็น Core i3 หรือกระโดดไปเป็น Surface Pro 8 หรือ Pro 9 ที่เป็น Intel Core i5 หรือ i7 จะตอบโจทย์มากกว่า แต่ก็ต้องแลกกับน้ำหนักที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา นี่ก็เป็นจุดดีจุดด้อยคนละแบบกันถ้าเทียบระหว่าง Surface Go 3 กับ Surface Pro 9 ที่ผมก็มีการสลับการใช้งานไปมา และพูดถึงตัวนี้ครับ อย่างที่บอกว่ามันถอดรุ่นพี่อย่าง Surface Pro 9 มาเลย ดังนั้นแล้วเนี่ย ความปลอดภัยของ Surface Go 3 เองก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นพี่เลย Windows Hello ผมก็สามารถที่จะกางคีย์บอร์ดออกมา แล้วก็มองจอล็อกอินเข้าเครื่องอย่างปลอดภัย โดยที่ไม่ต้องจดจำรหัสผ่านเลย โดยที่รูปแบบการใช้งานตรงนี้เนี่ย ให้ดูคีย์บอร์ดนิดนึง ตัวนี้ถ้าเป็นของ Go 3 จะชื่อว่า Surface Pro Signature Thai Cover แต่ถ้าเป็นของ Surface Pro 9 เนี่ย จะชื่อว่า Surface Pro Signature Keyboard ชื่อต่างกัน เพื่อจะได้แยกรุ่นชัดเจนว่าตัวไหนเป็นของ Go หรือว่าจะเป็นของ Pro Series นะครับ สังเกตเลยว่า Layout ต่างๆ เหมือนกันทุกประการเป็นแบบ Full Size Keyboard และที่สำคัญคือมีไฟ backlit ด้วยไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กๆแบบนี้ Full Size Touchpad ด้วยรองรับ Precision Touchpad Multi Gesture ด้วยใช้ 3 นิ้ว 4 นิ้ว ปัดต่างๆ ได้เหมือนกับการใช้งานบน Windows 11 เลยการใช้งาน Gesture ซึ่ง Gesture ตรงนี้บน Windows 11 เองจะใช้บน Touchpad ก็ได้ หรือจะใช้บน หน้าจอ Touch ตรงนี้ของ Go 3 เองก็รองรับบวกกับการใช้งานร่วมกับตัว Surface Slim Pen 2 ในการจดโน้ตต่างๆ เวลาใช้งานแนวตั้งแบบนี้ อัตราส่วนของ Surface Go 3 เองก็เหมือนกับ Surface Pro 8 หรือ Pro 9 แบบ 3 ต่อ 2 ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมมีไฟล์เอกสาร PDF หรือว่านักเรียนนักศึกษามีไฟล์ที่เป็นแบบชีตเลคเชอร์ต่างๆ ที่ต้องการอ่านจำนวนมากๆ เราก็ไม่ต้องซีล็อกเราสามารถเปิดไฟล์ PDF แล้วก็แสดงผลบนหน้าจอที่เหมือนกับกระดาษ A4 เลย บวกกับข้อดีที่น้ำหนักมันเบามากเพียงแค่ 544 กรัมถือแบบเนี้ยเหมือนที่เราถือกระดาษ A4 แต่ว่าสามารถ scroll ดูบนหน้าจอ Touch ได้เลยทั้งรายละเอียดต่างๆ บนเอกสารผ่าน PDF เอง Microsoft 365 เอง แล้วก็จดโน้ตเลคเชอร์ผ่าน Surface Slim Pen ก็ได้ รวมถึงรองรับ Surface Pen ใช้งานร่วมกันได้ครบถ้วนเลยครับ นอกเหนือจากความปลอดภัยตรงนี้เนี่ยการสแกนใบหน้าเข้าเครื่องแล้ว Windows 11 เองก็มาพร้อมกับตัวเครื่องเลยทำให้การใช้งานเนี่ยครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งโปรแกรมผ่าน Microsoft Store ลงโปรแกรมอย่าง Microsoft Teams หรือเป็นโปรแกรมใดๆก็ตาม มันรองรับการติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้ครบถ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเซตเนี่ยระหว่างตัว Surface Go Signature Keyboard กับตัว Surface Go 3 ประกบเข้ามาผ่านเป็นแม่เหล็กแบบนี้ แล้วก็วางลงไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันก็จะมีระนาบเหมือนกับ Surface Pro 8 หรือ Pro 9 เลย ยกเว้นแค่ว่าเราไม่มีช่องเก็บปากกาตรงนี้ตัวปากกาของ Surface Go 3 เนี่ยถ้าเป็นรุ่น Surface Pen ก็จะเก็บที่บริเวณด้านซ้ายของตัวเครื่องเป็นแม่เหล็กแบบนี้แทน อันนี้ก็สามารถเก็บได้อย่างคล่องตัวเหมือนกัน โดยภาพรวมแล้วเนี่ยการใช้งานของ Surface Go 3 ผมย้ำอีกครั้งนึงว่าเราเน้นเรื่องของการพกพาที่สะดวกเดินตัวปลิวเลยครับสำหรับ Surface Go 3 เครื่องนี้ โดยที่สเปคที่เรามีจำหน่ายสำหรับ Surface Go 3 ก็จะมีรุ่นที่ผมใช้อยู่ควบคู่กับ Pro 9 อย่างตัว Surface Go 3 i8 i3 RAM 8 128 แล้วก็ LTE นะครับ แล้วก็จะเป็น i3 RAM 8 128 ที่ไม่สามารถใส่ซิมได้ไม่ใช่ LTE รวมถึง Intel Pentium Gold RAM 8 128 ด้วยเช่นกัน ก็จะเป็นรุ่นที่สามารถเลือกตามรูปแบบการใช้งานได้สำหรับ Go 3 เองก็จะมี 2 สีนะครับ สีที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นสีเงินแพลตตินัมแล้วก็จะมีสีใหม่ด้วยอย่างสีดำ Matte Black ควบคู่กันไป นี่ก็เป็น Surface Go 3 รุ่นที่ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งาน แล้วก็ Mix and Match ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมีสีเงินแพลตตินัมกับสีดำ Matte Black ครับ บวกกับตัว Surface Go Signature Thai Cover ตรงนี้ก็จะมี4สีไม่ว่าจะเป็นสี Burgundy ที่เป็นสีแดงเลือดหมู สีฟ้า Ice Blue สีเทา Charcoal แล้วก็สีดำ Matte Black วัสดุ Alcantara Premium สวยงามไม่แตกต่างจากรุ่นพี่อย่าง Pro 8 หรือ Pro 9 ที่เป็นวัสดุพรีเมียมเช่นกัน เดินตัวปลิวเลยครับสำหรับ Surface Go 3 เครื่องนี้ Kickstand Thai Cover ต่างๆ ถอดแบบมาจากรุ่นพี่เลย แล้วก็อย่างที่บอกครับ Go 3 เป็นรุ่นเดียวที่รองรับ LTE Advanced ใส่ซิมได้วันนี้ ถ้าท่านไหนมองหาคอมพิวเตอร์ที่พกพาสะดวกด้วยความพรีเมียมด้วย แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานแบบพื้นฐาน อย่าลืมมองหา Surface Go 3 เครื่องนี้ครับ ผมแนะนำเลยว่าเราจะมีชีวิตที่ทำให้เราเดินสะดวก พกพาสะดวก คล่องตัวเป็นอย่างมากสำหรับ Surface Go 3 ขอแนะนำอีกรุ่นหนึ่งครับ Go 3 พบกันใหม่คลิปหน้ากับกอล์ฟครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ